เอศุภชัย เผยคลิปโดนอั้มพัชราภา ปล้นจนหมดตัว งานนี้โดนสวนกลับ เป็นมิตรภาพคู่ขวัญที่อยู่เคียงบ่าเคียงไหล่กันมานาน สิบ ปี สำหรับผู้จัดการชื่อดังอย่างเอศุภชัย และซุปตาสาวตัวแม่อั้มพัชราภา ล่าสุดพี่เอก็ได้เผยคลิปน่ารักน่ารัก อั้ม เมปทิตา และเมพิชนาธบุกไปถึงที่บ้าน พร้อมตั้งโต๊ะทานอาหารร่วมกัน ก่อนจะโดนสาวๆ ปล้นเงินในกระเป๋าจนหมดตัว แต่ที่ได้เยอะที่สุดคือน้องรักอย่างสาวอั้มที่รับไปเต็มๆ สองหมื่น บาท โดยพี่เอเล่าว่าปล้นตลอดจะไม่มีให้ปล้นแล้วนี่ ที่ขยันทำงานทุกวันนี้ก็หาเงินมาให้คุณคุณปล้นกันนี่แหละ ขณะที่สาวอั้มได้เห็นคลิปที่พี่เอโพสต์แล้ว รีบคอมเมนต์แซวทันทีว่า ห่างหายนะช่วงนี้ มาที่บ้านสิ มาปรนเปรอน้องดีกว่าผู้ชายนะคะ เรียกว่าเป็นมิตรภาพที่น่ารักและอบอุ่นสุดๆไปเลยล่ะค่ะ
หอมไหมเงินพี่เอหอมไหมคะ
โอ้ยน้องเมย์พี่เอถือว่าถือว่าคุณค่าเรียนเรามาอยู่นะคะน้องเมย์ขาอะไรเนี้ย
อ่ะฉันให้เธอฉันเป็นคนใจดี
โอ้ยขอบคุณค่ะน้องอ้ำขาขอบคุณ ให้เงินตัวเองนี่คือเงินพี่เอ ให้ ให้เงินวันเกิดอย่างเนี้ยค่ะ แล้วคนนี้เกิดไหมอะเกิด ดูดิน้องเมย์ดูดิได้เยอะกว่าน้องเมย์เฟื่องเมย์พีชอีกอะดูดิพี่ดาดูดิดูดิ
ครบไหมคะ ครบไหมคะ
สองหมื่นถ้วน วันเกิดฉันผ่านมาแล้ว
วันเกิดวันเกิดเธอฉันก็ให้มาแล้วอย่างเงี้ย
อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่ง เพื่อจะไม่พลาดข่าวสารใหม่ๆกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ